อดีตประธานวิปรัฐบาลและอดีตสสลพบุรีพรรคเพื่อไทยอำนวยคลังผาบอกว่ากรณีที่กรมประชาสัมพันธ์มีนโยบายยึดคำสั่งและประกาศคสช.ฉบับที่ 79 97 และ 103 ที่ห้ามนำบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองมาออกรายการและห้ามดำเนินรายการที่เป็นการโจมตีคสช.และรัฐบาลนะครับ นายอำนวยบอกว่าการปิดกั้นประชาชนเนื่องจากว่าที่ผ่านมาทุกฝ่ายก็ทำตามประกาศคำสั่งของคสช.แต่ว่าขณะนี้เริ่มเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยได้บ้างแล้วมีรัฐบาลมีคณะรัฐมนตรีคสช.จึงควรให้ทุกฝ่ายแสดงความคิดเห็นภายใต้กรอบกฎหมายบ้าง หลังจากที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้แถลงนโยบายเป็นที่เรียบร้อยและเดินหน้าทำงานจึงเห็นว่ารัฐบาลควรยึดโยงประชาชนในการแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะความเดือดร้อนของเกษตรกรน้ำท่วมการป้องกันภัยแล้งในอนาคตซึ่งรัฐบาลจะต้องสื่อสารกับประชาชนเพื่อให้รับรู้ปัญหาอย่างแท้จริงครับผ่านการแสดงความเห็นของภาคประชาชนและนักการเมืองที่รัฐบาลควรมีการปลดล็อกเรื่องนี้อย่างจริงจังประกอบกับรัฐบาลเน้นเรื่องการปราบปรามทุจริตจึงควรเปิดรับฟังความเห็นทุกช่องทาง